ประสบการณ์กรรมของผู้ปฏิบัติธรรม หมอชลอ จากหนังสือกฎแห่งกรรมธรรมปฏิบัติเล่มที่หนึ่ง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ซึ่งเป็นเรื่องของผู้ที่มีความเลื่อมใส ศรัทธาในพระพุทธศาสนา มีจิตใจเป็นกุศล ได้ร่วมงานทำบุญช่วยเหลือกิจการของวัดกับอาตมามาหลายปี และได้สนใจศึกษาวิปัสสนากรรมฐานกับอาตมา บุคคลผู้นี้มีนามว่า ชลอเกิดสุวรรณ เพราะในอดีตเคยรับราชการเป็นทหารเสนารักษ์ เป็นคนจิตใจดี มีเมตตา เป็นที่รักใคร่ ชาวบ้านจึงเรียกกันว่า หมอชลอ วันหนึ่ง หมอชลอเล่าให้อาตมาฟังว่า เมื่อขณะหมอชลอนั่งสมาธิ เกิดนิมิตปรากฏภาพในอดีตชาติ เห็นได้อย่างชัดเจน เหมือนชีวิตเพิ่งผ่านไปไม่นานนัก ภาพนั้นแสดงให้เห็นชีวิตเมื่อครั้งหมอชลอมีอายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี มีพี่ชายอยู่คนหนึ่ง ส่วนบิดามารดาเป็นชาวรามัน มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดราชบุรี ทำอาชีพขายโอ่ง โดยนำโอ่งบรรทุกเรือขึ้นล่องไปขายตามลำน้ำ ครั้งนั้นมีเพื่อนของพี่ชาย ได้มาชักชวนให้หมอชลอเข้าพวกไปปล้นหมู่บ้านม่องร่าย ใกล้น้ำตกเอราวัณ เขตจังหวัดกาญจนบุรี ชีวิตของคนวัยรุ่น เมื่อถูกชักจูงไปในทางที่ชั่ว ก็เห็นเป็นของสนุกตื่นเต้น ขาดสติยับยั้งชั่งใจ จึงตกลงร่วมไปปล้นกับพวกเขา ถึงเวลานัดก็ไปกับพี่ชายพร้อมด้วยอาวุธปืน เมื่อถึงบ้านหลังหนึ่ง ปลายหมู่บ้านอยู่โดดเดี่ยว ก็จู่โจมเข้าไป ไม่ทันให้เจ้าของบ้านรู้ตัว เมื่อชายเจ้าของบ้านตกใจ เห็นการบุกเข้าไปในบ้าน ก็นึกรู้ทันทีว่าถูกปล้น พี่ชายหมอชลอ เอาปืนยิงชายเจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าทรัพย์ล้มฟุบลง เพื่อนของพี่ชายทำหน้าที่ออกคำสั่ง ให้หมอชลอฆ่าหญิงที่เป็นเมียเจ้าของบ้าน ซึ่งกำลังนอนอยู่บนกระดานไฟ พอเพิ่งคลอดลูกใหม่ๆ หญิงนั้นตกใจร้องเรียกให้คนมาช่วยจนเสียงหลง หมอชลอได้ฆ่าผู้หญิงคนนั้นตาย และโยนเด็กที่คลอดใหม่ๆ ลงในกองไฟ ทั้งเบาะ เผาทั้งเป็น ซึ่งหมอชลอทำได้อย่างเลือดเย็น ขาดความเมตตา ขาดความเกรงกลัวต่อบาป ไม่คิดสงสารสังเวช มีจิตใจโหดเหี้ยม ไม่สะทกสะท้าน กลับเห็นเป็นของธรรมดา ได้ทำตามคำสั่งของหัวหน้า ซึ่งเป็นเพื่อนของพี่ชายด้วยความเต็มใจ ส่วนเพื่อนของพี่ชาย เก็บทรัพย์สินเงินทองเท่าที่ค้นได้ เสร็จแล้วจุดไฟเผาบ้าน แล้วต่างพากันรีบหนี เพราะเกรงกลัวชาวบ้านจะพากันมาช่วย เมื่อกลับถึงบ้านก็ช่วยกันปิดเรื่องปล้น ไม่ให้พ่อแม่รู้ ครั้นต่อมาเมื่อหมอชลอกับพ่อแม่ร่องเรือนำโอ่งบรรทุกไปขายตามเคย หมอชลอกำลังถ่อเรือขายโอ่งก็หน้ามืด ตกลงไปในน้ำถึงแก่ความตาย นี่เป็นกรรมในอดีตชาติ ซึ่งได้เกิดนิมิตขึ้นในขณะที่ทำกรรมฐาน หมอชลอได้เล่าให้อาตมาฟังอย่างถี่ถ้วน อาตมาพิเคราะห์ ดูก็รู้ว่า อดีตกรรมนั้นหนักหนามาก และคงตามสนองในอนาคต แม้ในปัจจุบันจะปฏิบัติธรรมเพียงใด ก็ไม่สามารถจะหนีกรรมในอดีตได้ อาตมาบอกหมอชลอให้ลืมเรื่องนิมิตเสีย อย่านำมาคิดเป็นอารมณ์ ภาพที่เห็นนั้นทำให้ใจไม่ปกติ บอกให้ทิ้งซะ เสร็จแล้วทำสมาธิ ปฏิบัติกรรมฐานใหม่ อย่านึกถึงภาพในอดีตอีกต่อไป แม้หมอชลอจะพยายามนั่งใหม่ แต่ภาพนิมิตเดิมๆซ้ำๆก็เกิดขึ้นอีก หมอชลอมาเล่าให้อาตมาฟัง อาตมาได้แต่ปลอบใจ บอกให้ลืมเสีย อย่าได้นึกถึงอีก และพยายามทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ข้อสำคัญให้พยายามสร้างบุญ แผ่อุทิศส่วนกุศลให้มากขึ้น เรื่องนี้อาตมาได้บันทึกไว้ เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เพื่อตรวจสอบเหตุการณ์วันข้างหน้า ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับหมอชลอบ้าง แต่ยังไม่ทันทำอะไร เพราะบังเอิญ นายเจริญเกิดสุวรรณ ซึ่งเป็นพี่ชายของหมอ มีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดอยุธยา ได้เดินทางมาหา และได้ชักชวนให้หมอชลอร่วมหุ้น ค้าไม้ไผ่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เวลานั้น ไม้ไผ่กำลังเป็นสินค้าขายที่ส่งออกต่างประเทศมาก ผู้ค้าไม้ไผ่มีกำไรดี มีผู้ร่ำรวยไปตามๆกัน เพราะลงทุนน้อยได้กำไรมาก หมอชลอมองเห็นทางที่จะร่ำรวยเหมือนผู้อื่น อยากเป็นเศรษฐีอย่างมนุษย์ปุถุชนทั่วไป มองเห็นแต่ทางได้เงินอยู่ข้างหน้า มองอย่างตื่นเต้นสนใจมาก หมอชลอได้มาหาอาตมาเพื่อปรึกษาขอความเห็นในเรื่องนี้ อยากจะอพยพครอบครัวไปอยู่ที่กาญจนบุรี เพื่อสะดวก ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่ต้องขึ้นขึ้นล่องล่อง เป็นภาระทำให้เสียเวลาทำมาหากิน อาตมาถามถึงตำบลที่จะไปตั้งครอบครัว หมอชลอบอกว่า พี่ชายจะให้ไปอยู่ที่ตำบลม่องร่าย เมืองกาญจนบุรี เมื่ออาตมาได้ยินก็เศร้าไม่สบายใจ ได้พิจารณาเห็นว่า หากจะยับยั้งขัดขวาง ห้ามหมอชลอก็คงไม่สำเร็จ เพราะตอนนี้จิตใจของหมอตื่นเต้น มองเห็นความเป็นเศรษฐีอยู่ข้างหน้า หายใจเป็นไม้ไผ่อยู่แล้ว เหมือนน้ำที่กำลังไหลเชี่ยว ไม่มีอะไรขวางได้ แม้จะเกรงใจอาตมาอยู่บ้าง แต่ก็ยากที่จะทำสำเร็จได้ เพราะเป็นอกุศลกรรมจึงเกิดความโลภ อาตมาจะเตือนนึกถึงอดีตชาติที่เห็นทางนิมิตก็ไม่ได้ เพราะอาตมาได้สอนให้ลืมเรื่องอดีตชาติที่เคยมองเห็นในนิมิต อย่าได้นึกถึงอีกต่อไป ขอให้เพียงสร้างบุญสร้างกุศลให้มากเท่านั้น เมื่ออาตมาพิจารณาดูจึงเห็นว่า การไปครั้งแรกไม่ควรนำครอบครัวไป เพราะเรายังไม่รู้ความเป็นอยู่ทางนู้นจะเป็นอย่างไร ควรไปคนเดียวก่อน เมื่อไปได้เห็นได้ประโยชน์เพียงพอแล้ว ก็หาที่ทางเอาไว้ก่อน เมื่ออพยพไปก็จะไม่ลำบาก ไม่ยุ่งยาก หากไปเห็นการค้าไม้ไผ่ไม่เกิดผลดี ตามที่เข้าใจ ก็กลับมาอยู่ที่อำเภอพรหมอย่างเดิม จะได้ไม่ต้องลำบาก หมอชลอได้ตกลงตามที่อาตมาให้ความเห็น จากนั้นหมอชลอได้เดินทางพร้อมกับพี่ชาย ไปทำการค้าไม้ไผ่ที่กาญจนบุรี อาตมาอดที่จะเป็นห่วงไม่ได้ คอยฟังข่าวอยู่เสมอ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่มีข่าวอะไรคืบหน้า หลังจากหมอชลอออกจากบ้าน ออกจากอำเภอพรหม เวลาผ่านไปได้หนึ่งปี หมอชลอกลับมาบ้านมาเยี่ยมครอบครัว และได้กลับมาเยี่ยมที่วัด อาตมาได้ถามถึงกิจการไม้ไผ่ หมอชลอเล่าว่า การค้าขายไม้ไผ่ได้ผลประโยชน์ได้กำไรดีมาก เพียงปีเดียวเห็นหน้าเห็นหลัง ได้จับจองที่ดินอยู่ในป่าลึก ได้ปลูกกระต๊อบในพื้นที่จับจองบ้านม่องร่าย ตำบลท่ากระดาน แถวถิ่นน้ำตกเอราวัณ กิ่งอำเภอศรีสวัสดิ์ เขตกาญจนบุรี มาคราวนี้ตั้งใจจะรับครอบครัวไปอยู่รวมกัน จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะนำไม้ไผ่ล่องแพไปขายตามลำน้ำแคว ไปขายส่งที่เมืองกาญจนบุรี ทั้งปลูกบ้านไว้สำหรับครอบครัวแล้ว กว้างขวางสบาย อาตมารับฟังด้วยความสงบ พูดให้กำลังใจ ว่าหากไปหากินได้รับความเจริญก้าวหน้า อาตมาก็ยินดีด้วย แต่ในใจนั้นรู้สึกสังหรณ์ชอบกล ก็ได้แต่เตือนให้ระวังเคราะห์กรรม อย่าทิ้งทางพระ หนักจะเป็นเบา และได้ชี้เหตุผล ชี้กฎแห่งกรรม พูดให้ฟัง แต่รู้สึกหมอชลอเปลี่ยนแปลงลงไปมาก ให้พูดว่าเมื่อคราวแล้วอยู่ที่ไหนก็ตายทุกที่ ทุกคนหนีไม่พ้นความตาย แต่ก็ดีใจที่สร้างกุศลไว้มากแล้ว อาตมารู้สึกว่าไม่สามารถจะยับยั้ง กลับมาสู่ปกติเดิมได้ เห็นจะเป็นเพราะกรรมเวรนำไป เมื่อได้สนทนาพอสมควรแล้ว หมอชลอจึงได้อำลาจากไป และได้อพยพครอบครัวและหลานอีกสองคน คือนางอุไล นายชเวง เชื้อสีแก้ว ซึ่งขอติดตามไปประกอบอาชีพที่กาญจนบุรีด้วย ทั้งหมอชลอกำลังตื่นเต้น มองเห็นความมั่งคั่ง มีความล่วงหน้าในอนาคต อาตมาได้แต่เตือนว่าอย่าทิ้งทางพระเท่านั้น เวลาผ่านไปสี่ปี ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น อาตมาสนใจในครอบครัวนี้มาก เพราะเหตุการณ์ในอดีตชาติ เมื่อเวลาทำสมาธิ นั่งวิปัสสนานั้น เป็นกรรมที่หนักมาก ยังมองไม่เห็นทางที่จะแบ่งเบาลงได้ นอกจากการปฏิบัติธรรมแล้ว อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เพื่อขออโหสิกรรม คงเบาลงได้บ้าง แต่พออาตมาทราบว่าไปอยู่ที่กาญจนบุรี หมอชลอไม่มีเวลานั่งกรรมฐาน ไม่มีเวลาทำบุญ มัวแต่คิดถึงการหาเงิน อาตมาก็เศร้าใจ เพียงแต่คอยฟังข่าว จากนั้นต่อมา อาตมาได้ทราบข่าวร้ายแรงที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสลดใจ ข่าวนี้จากญาติภรรยาของหมอชลอ ซึ่งไปมาหาสู่ เล่าให้อาตมาฟัง ในที่สุด กรรมหนักในอดีตชาติของหมอชลอได้ตามทันมาสนองแล้ว เรื่องมีอยู่ว่า วันนั้นหมอชลอได้เดินทางเข้าไปในกาญจนบุรี พร้อมด้วยบุตรและภรรยา ทางบ้านเหลือแต่พี่ชายคนเดียว เมื่อกลับมาถึงบ้านก็ได้ทราบข่าวว่าบ้านถูกปล้น ส่วนพี่ชายถูกพวกปล้นยิงสิ้นใจตายคาบ้าน แล้วพวกปล้นก็กวาดทรัพย์สินเงินทองไปหมด เมื่อหมอชลอพร้อมบุตรภรรยาทราบข่าวกลับถึงบ้าน เห็นเหตุการณ์ร้ายแรงก็ตกใจสิ้นสติ หมอชลอรีบเดินทางไปกับเจ้าหน้าที่ แจ้งให้ทราบ และให้มาชันสูตรศพพี่ชาย แต่เจ้าหน้าที่มาล่าช้า ปล่อยให้ศพขึ้นอืดเสียแล้ว ต่อมามีชายลึกลับ มาบอกหมอชลอแกมขู่ว่าให้รีบอพยพครอบครัวออกจากตำบลนี้ไป มิฉะนั้นจะตายอย่างพี่ชาย หมอชลอไม่ชอบให้คนมาขู่ มีความหยิ่งในศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย ธรรมดาคนเราส่วนมากไม่ชอบให้ใครมาขู่ ยิ่งเอาอำนาจมืด เอาความชั่วมาข่มขู่ แม้จะรู้ว่าสู้ไม่ได้ ความโกรธ ความแค้น ความเจ็บใจ ความพยาบาท ทำให้ขาดสติ เกิดความประมาท ไม่คิดหน้าคิดหลัง ยิ่งพี่ชายถูกฆ่าตายสดๆร้อนๆ เห็นเช่นนี้ก็ยิ่งเจ็บแค้น คิดแล้วว่าต้องมายิงกันพักหนึ่ง จนกว่าจะรู้ว่าใครเป็นศพไป ฉะนั้นความโกรธแค้นเจ็บใจเป็นพลัง ทำให้หมอชลอไม่ยอมหนี ไม่ยอมกลัวคำขู่ ไม่ยอมไปจากถิ่นที่ได้ทำประโยชน์เป็นเงินเป็นทองขึ้นมาแล้ว ทั้งคอยระวังตัวไม่ประมาท ซ้อมยิงปืนให้แม่นยำอยู่เสมอ ทั้งปืนสั้นและปืนยาว และตลอดเวลาอยู่ในบ้าน ปืนไม่ยอมให้ห่างตัว ขึ้นลำกล้องอยู่เสมอ เมื่อฉุกเฉินหยิบฉวยได้ ใช้ยิงได้ทันที เตรียมพร้อมเพื่อต่อสู้อย่างลูกผู้ชาย เมื่อเข้าที่ขับขันก็ได้สติ นึกถึงคำเตือนของท่านพระครูขึ้นมาได้ จึงสั่งหลานเอาไว้ว่า หากตนได้ประสบชะตากรรมสิ้นบุญไปแล้ว ขอให้ช่วยดูแลบ้านช่องต่อไปด้วย หลังจากพี่ชายถูกยิงตายผ่านไปเพียงสิบห้าวัน วันนั้นเป็นเวลากลางวัน เสียงเรือหางยาวมาจอดอยู่ที่ท่าน้ำ แล้วตะโกนร้องเรียกชื่อหมอชลอที่ท่าน้ำ ฝ่ายนางทองใบภรรยาได้ลงเรือนไปรับแขกที่ท่าน้ำ เห็นคนในเรือประมาณสิบห้าคน แต่งเครื่องแบบสีกากี มีปืนพร้อมคล้ายตำรวจ ร้องตะโกนถามว่าหมอชลออยู่ไหม มีเรื่องจะพบด่วนให้ลงมาที่ท่าน้ำ นางทองใบรีบขึ้นบนเรือนบอกหมอว่า เจ้าหน้าที่ขอพบตัวด่วน หมอชลอนึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่มาสอบสวนเรื่องพี่ชายถูกปล้น จึงเดินลงบันไดไปที่ท่าน้ำ ส่วนภรรยายืนมองอยู่บนตลิ่งสูงชัน เห็นเขายืนพูดกัน ไม่ได้ยินว่าเขาพูดเรื่องอะไรเพราะอยู่ไกล ครู่หนึ่ง เห็นหมอชลอหันหลัง กำลังจะเดินขึ้นกลับบ้าน ทันใดนั้น คนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่ม ยกปืนขึ้นจ่อยิงท้ายทอย หมอชลอไม่ทันรู้ตัว จึงไม่ได้ระวัง พอสิ้นเสียงปืนก็ล้มกลิ้งตกน้ำ ขาดใจตายทันที ภรรยาของหมอมองเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตกใจสิ้นสติเป็นลม ส่วนพวกคนร้ายที่ปลอมเป็นตำรวจ หลังจากยิงหมอชลอตกน้ำแล้ว เมื่อแน่ใจว่าตายแล้ว ก็เร่งเครื่อง เร่งเรือหางยาวหลบหนีออกไป เหตุเกิดเมื่อวันที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ส่วนนางทองใบ พอฟื้นได้สติ ก็ร้องไห้โฮ คล้ายคนบ้า วิ่งไปที่ท่าน้ำ ลงไปประคองสามีที่รัก เมื่อรู้ว่าสามีสุดที่รักหมดลม ไม่มีโอกาสได้สั่งเสียบุตรภรรยา นางก็กอดศพผัวร่ำไร ร่ำให้สะอื้น แทบจะขาดใจตายตามสามี ครั้นจะอุ้มศพสามีขึ้นจากน้ำก็อุ้มไม่ไหว พวกคนงานก็ยังอยู่ในป่า เหลือแต่ลูกซึ่งยังช่วยอะไรไม่ได้ จำต้องหาเชือกมาผูกศพเอาไว้ เพราะเกรงว่าเมื่อน้ำขึ้น ศพจะลอยไปไกล หรือจมหายออกไปจากท่าน้ำก็จะลำบาก รีบไปแจ้งความให้ทางบ้านเมืองรีบมาชันสูตรศพตามระเบียบ นางทองใบนั้น ครั้นสามีที่รักได้สิ้นบุญไปแล้ว ทั้งต้องสูญเสียพี่ชายของสามี ทั้งตัวก็เป็นหญิงทำอะไรไม่ถูก มีแต่ความหวาดกลัวและเศร้าโศกเสียใจ ยิ่งตัวเองสามีต้องตายอย่างสดๆร้อนๆ ตัวมีความว้าเหว่ ยังไม่เคยประสบกรรมหนักเช่นนี้มาก่อน จึงไม่สามารถจะอยู่ในนี้ต่อไปได้ จึงตัดสินใจนำศพสามี พร้อมด้วยพี่ชาย จัดการเผาตามมีตามเกิดให้เสร็จสิ้นไป ทำโดยเร็วที่สุด ในเขตที่กลางลานบ้าน มีเจ้าหน้าที่มารับรู้ในการเผาครั้งนี้ด้วย เมื่อเสร็จแล้วก็รีบจัดแจง เก็บกระดูกห่อผ้าขาวไว้ แล้วไม่ได้รอช้า รีบเก็บข้าวของที่มีอยู่ นำติดตัวไป พาลูกๆลงแพ แล้วรีบล่องแพไปตามลำน้ำ เพื่อกลับภูมิลำเนาเดิม แต่เคราะห์กรรมไม่ได้สิ้นสุดเพียงลงเท่านี้ ได้ติดตามสนองครอบครัวของหมอชลอต่อไป การล่องแพนั้นเป็นการเสี่ยงอันตรายมาก หากไม่ชำนาญการ อาจชนหินแก่งได้ อาจทำให้แพแตกได้ แพของนางทองใบ ภรรยาของหมอชลอก็เช่นกัน คนถ่อแพคงไม่ชำนาญ จึงเกิดไปกระทบกับโขดหินใต้น้ำ พวกเด็กๆต้องลอยคอกันอยู่ในน้ำ แต่เคราะห์ดีมีชาวบ้านช่วยไว้ทัน จึงไม่มีใครเป็นอันตรายต่อชีวิต เพราะพาเข้าฝั่งได้ เคราะห์กรรมมิได้หยุดยั้ง ได้ติดตามซ้ำเติมบุตรภรรยาของหมอชลอ กว่าจะแก้ปัญหาการเดินทาง กว่าจะกลับมาถึงภูมิลำเนาเดิม บ้านบ้างสำโรง อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ก็ได้รับความลำบากยากแค้น เลือดตาแทบกระเด็น เป็นเรื่องเศร้าน่าสลดใจเท่าที่เคยได้ยินมา เมื่อมาถึงบ้านบางสำโรงแล้ว ญาติพี่น้องก็พากันมาเยี่ยม มาแสดงความเสียใจในการตายของหมอชลอ ในการเดินทางที่ต้องผจญชีวิต แม่แม่ลูกลูก พวกพี่น้องได้พร้อมใจกำหนดวันจัดงานทำบุญกระดูก เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับหมอชลอและพี่ชาย เจ้าภาพได้มานิมนต์อาตมาให้ร่วมในงานนี้ แต่บังเอิญอาตมารับนิมนต์ที่อื่นไว้ก่อน จึงไม่ได้ไปร่วมงาน เพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบ ถึงกรรมในอดีตชาตินั้นมีจริง สามารถจะกลับมาสนองเราในชาตินี้ ไม่มีปัญหาข้อความใดๆสงสัยอีก หลังจากวันที่อาตมาไปเทศน์ก่อนวันงานนั้น มีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคุ้นเคย ได้ซักถามถึงสาเหตุการตายของหมอชลอ ทำให้นางทองใบ ระลึกถึงสามีคู่ชีวิตที่ต้องมาตายอย่างอนาถอเนจใจ ก็เริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้น ปริ่มว่าชีวิตจะจากร่างตามสามีไป ผู้คนที่ได้ยินต่างก็พลอยเศร้าโศกเสียใจไปด้วย ต่างเห็นใจนางทองใบที่รักสามีอย่างสุดซึ้ง เล่าไปร้องไห้ไป ท่ามกลางหมู่ญาติพี่น้อง ซึ่งบางคนไม่สามารถจะกลั้นน้ำตาได้ ก็พลอยร้องไห้ไปด้วย ความเศร้าเสียใจหนัก ทำให้นางทองใบสลบแน่นิ่ง หมู่ญาติพี่น้องต้องช่วยกันแก้ไข ทำให้รู้ตัวขึ้นมาได้ นางทองใบไม่ได้สั่งความเศร้าโศก ยิ่งนึกถึงความเสียใจ ร้องไห้รำพันถึงความดีของหมอชลอ นางก็ขาดสติ พอได้ปล่อยไปตามอารมณ์ และในที่สุดก็เป็นลมสิ้นสติลงไปอีก เพราะเสียใจมาก แน่นิ่งไปท่ามกลางหมู่ญาติ แต่ไม่มีใครสามารถจะช่วยอะไรได้อีก เพราะนางทองใบสิ้นใจลง เพราะหัวใจวาย เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ต้องทิ้งให้ลูกหลานผจญชีวิตอยู่ในโลกต่อไป หลังจากนั้นไม่นานก็ได้ข่าวว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมิได้นิ่งนอนใจ ท่านผู้กำกับ พันตำรวจเอกยงยุทธ เกษรมาลา ได้นำกำลังตำรวจหลายหน่วย ติดตามจับกุมพวกโจรผู้ร้าย ผู้ทำการอุกอาจ เที่ยวปล้นทำลายชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน ผลกรรมตามสนอง ตำรวจได้ล้อมไว้ เสือไม่ยอมมอบตัว และได้ยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่ ในที่สุด เสือสวัสดิ์ อุดม และเสือปี ปิยพันธ์ ซึ่งเป็นหัวหน้าโจร และรองหัวหน้าโจร เป็นผู้เข้าปล้น และฆ่าพี่ชายของหมอชลอ ต่อมาก็ยิงหมอชลอได้อย่างเลือดเย็น ถูกกระสุนของปืนตำรวจ ตายตามกรรมที่ได้ก่อเอาไว้ ส่วนสมุนโจรก็ยอมมอบตัว ถูกจับรวม สามสิบแปด คน เมื่อเจ้าหน้าที่ไต่สวนแล้ว ก็ลงโทษต่อไป นี่อาตมาก็คิดว่า เป็นตัวอย่างของผู้สร้างบาป อย่างอนันตกรรมที่ทำไว้ในอดีตชาติ ซึ่งได้ตามมาสนองในชาตินี้ หรือจะเรียกว่า กรรมเก่าชาติก่อนมาสนองในชาตินี้ก็ไม่ผิด ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงพิจารณาดูว่า ทุกคนเกิดมาใช้หนี้กรรม ไม่ว่าจะเป็นกรรมดำ กรรมชั่ว ย่อมตามสนองเราอยู่เสมอ ไม่มีใครหนีพ้นกรรมไปได้ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายใช้สติปัญญาพิจารณาดู ดูเป็นตัวอย่างในเรื่องนี้